Rama Channel ขับเคลื่อนสังคมไทยให้สุขภาพดี
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแอบดูประวัติคนไข้ติดเชื้อ HIV วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเชื้อ HIV ว่าไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด ประมวลภาพความประทับใจกับกิจกรรมงานคอนเสิร์ต ห้าสิบเอ็ด ปี งานเพลงหมอวรา คอนเสิร์ตอิ่มบุญอิ่มใจ Big Story โรคสะเก็ดเงินกับวิวัฒนาการในการรักษา Meet the Expert พบกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชวาลศิลปกิจ ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และผู้อำนวยการศูนย์จิตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ในตอนฝึกฝนสติสร้างสุขในชีวิต
กระบวนการที่เราจะหยุดคิดให้จิตได้หยุดคิดหยุดทำงาน ต้องฝึกฝน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาผ่านทางช่อง Rama Channel ของเราค่ะ True Vision สี่สิบสอง นั่นเองนะคะ เจอกันวันนี้วันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันแล้วค่ะ ดีใจได้กลับมาเจอคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ ออกอากาศสดๆแบบนี้ค่ะ กับเกมจิรายุจูทาพุทธินะคะ วันจันทร์วันนี้มาพร้อมกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภิณ เกียรติบูรณกุลนะคะ จากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โออาจารย์โสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ ก็ได้เห็นตัวอย่างกันไปบ้างแล้วนะคะอาจารย์
ค่ะ ก็จริงๆวันนี้เราก็มีข่าวคราวอัปเดตสุขภาพมากมายเลยที่น่าสนใจนะคะ ก็อย่ารอช้าเราไปฟังเรื่องของ Rama Update วันนี้กันเลยค่ะ
ค่ะ ข่าวแรกของเรานะคะกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแอบดูประวัติคนไข้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นผ่านโลกโซเชียลมีเดียนะคะ แล้วก็ต้องขอหยิบยกเอามาพูดจริงๆเลยค่ะอาจารย์เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีสมาชิกพันทิปรายหนึ่งตั้งกระทู้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เทรนเนอร์ที่ฟิตเนสที่เป็นครูสอนเรากับเพื่อนๆมีเชื้อ HIV ดิฉันควรจะบอกเพื่อนดีไหมนะคะนี่เป็น หัวข้อในการขึ้นต้นของโพสต์นี้นะคะหรือเจ้าของกระทู้เล่าว่าเธอกับเพื่อนในกลุ่มเข้ายิมกันเพื่อนเธอไปทุกวันแล้วก็สนิทกับเทรนเนอร์มากมีนัดไปกินข้าวทักทายกันในโซเชียลบ่อยๆจนวันหนึ่งค่ะเธอซึ่งเป็นเจ้าของกระทู้นะคะทำงานแผนกการเงินของผู้ป่วยในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้เจอกับน้องเทรนเนอร์คนนี้เข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลก็เลยเข้าไปทักถามว่าเป็นอะไรนะคะน้องก็บอกแค่ว่ามาส่งเพื่อนและด้วยความอยากรู้ของเธอค่ะจึงเข้าไปในระบบลงทะเบียนของโรงพยาบาลแอบดูประวัติการรักษาและพบว่าน้องมารับยาต้านไวรัส บี ยี่สิบสี่ นะคะซึ่งเป็นยาต้าน HIV ค่ะจึงมาตั้งกระทู้ถามว่าควรบอกเพื่อนดีไหมแบบที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็บอกต่อว่า ไม่รู้จะบอกยังไงว่าอย่าให้ความสัมพันธ์เกินเลยไปกว่านี้นะคะขณะที่ชาวเน็ตที่ได้ตามกระทู้นี้ค่ะก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงตำหนิพฤติกรรมของเจ้าของกระทู้เป็นจำนวนมากโดยมองว่าการกระทำนี้ค่ะเข้าข่ายละเมิดสิทธิผู้ป่วยเป็นการกระทำที่ผิดจริยธรรมวิชาชีพขั้นรุนแรงและส่วนประเด็นที่บอกว่าเทรนเนอร์มีเชื้อ HIV อ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะว่า HIV กับ เอดส์ นะคะต่างกันอย่างไรและโรคนี้สามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้หรือไม่นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสร้อนแรงในขณะนี้จริงๆนะคะเพราะว่าคือถ้ามองในมุมที่บอกว่าเจ้าของกระทู้เนี่ยเป็นห่วงเพื่อนของเธอที่คบกับเทรนเนอร์อยู่เราก็พอจะเข้าใจได้แต่ก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยบอกว่าไปดูประวัติของคนไข้ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองเลยไม่ได้เป็นครอบครัวเลยนะคะตามสิทธิแล้วคนไข้ควรที่จะได้รับการปกปิดประวัติแล้วแต่ตัวของคนไข้เองว่าต้องการจะเปิดเผยหรือไม่เธอก็มีมุมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าผิดเหมือนกันนะคะอ่ะเอาล่ะเอาเรื่องไหนก่อนดีคะอาจารย์
ค่ะเอาเอาเรื่องยังไม่ต้องเข้าตัวโรคก่อนดีไหมคะเอาเรื่องที่เกี่ยวข้องที่เขาโพสต์กันในโซเชียลนะคะจริงมีสองสามประเด็นที่เราต้องต้องเคลียร์กันก่อนนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
หนึ่งก็คือต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้เกิดที่รามาอ่าอันนี้เราขอก็ไม่เชิงแก้ตัวคือมันไม่ใช่ที่รามานะคะอันที่สองคือจริงๆแล้วถ้าเป็นบุคคลที่ทำงานในโรงพยาบาลแต่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไม่ใช่แพทย์หรือพยาบาลเองจริงๆไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูเลยนะอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะไปใช้รหัสแพทย์หรือรหัสพยาบาลที่เข้าไปดูว่าอย่างที่รามาเองเนี่ยคนที่จะเข้าไปดูประวัติได้ก็ต้องเป็นระดับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่การเงินอย่างเงี้ยจะสามารถเข้าไปดูประวัติของผู้ป่วยได้นะคะแล้วก็อย่างที่บางคนอาจจะงงค่ะว่าไอ้
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
บี ยี่สิบสี่ คืออะไรนะคะจริงๆบี
ค่ะคืออะไร
ยี่สิบสี่ เนี่ยเป็นรหัสโรคเฉยๆเวลาเราลงทะเบียนว่าคนไข้เนี่ยมาตรวจได้โรคอะไรก็คือจะมีรหัสซึ่งจะได้
อ๋อ
เข้าใจตรงกันว่า บี ยี่สิบสี่ เนี่ยคือ HIV นะคะจริงๆเขาเขียนว่ายาต้านไวรัส
อ๋อ
บี ยี่สิบสี่ จริงๆไม่ถูกนะ บี ยี่สิบสี่ เป็นรหัสโรคเฉยๆนะคะแต่ว่า
อ๋อค่ะ
พอเราเห็น บี ยี่สิบสี่ ปุ๊บคือคนที่อยู่ในวงการก็รู้
ก็จะรู้กันอืม
ว่า บี ยี่สิบสี่ นี่แหละคือคือ HIV นะคะอันนี้ก็คือ
อืมค่ะ
มีหลายประเด็นที่เราต้องเคลียร์กันก่อนในเรื่องของการโพสต์ไปในโซเชียลนะคะ
ค่ะ ย้ำนะคะว่าโรงพยาบาลนี้ก็เราก็ไม่ได้เปิดเผยนะคะเพียงแค่เราหยิบยกเนี่ยมาเป็นประเด็นที่ต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชมและก็ประชาชนนะคะและย้ำว่าไม่ใช่ของโรงพยาบาลรามาอย่างแน่นอนนะคะเอาละทีนี้
ค่ะ ค่ะ
HIV จริงๆต้องเอ่อต้องบอกคุณผู้ชมว่าสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์เพิ่งจะผ่านพ้นวันคัดกรองวันรณรงค์ให้ไปตรวจเลือดตรวจเลือดนะคะเพื่อตรวจว่ามีเชื้อ HIV หรือเปล่าเพิ่งจะรณรงค์กันไปนะคะอาจารย์มาวันนี้ก็ต่อเนื่องกันเลยนะคะเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
HIV กับคำว่า เอดส์ เนี่ยต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะก็จริงๆ เอ่อ อยากให้รู้จัก เอ่อ เข้าใจก่อนสองคำนี้นะคะ บางทีเราก็เรียกปนๆกันไปนะคะ
ใช
จริงๆก็คือถ้า
่
HIV เนี่ยเป็นชื่อย่อของเชื้อไวรัส
เชื้อไวรัส
นะ ถ้าเราพูดถึง HIV คือหมายถึงไวรัส
อืม
นะคะ เรา เราจะพูดก็คือโรคติดเชื้อ HIV
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเราพูดถึง เอดส์ เนี่ย เอดส์ ก็เป็นชื่อย่อมาจากกลุ่มโรคหรือกลุ่มอาการ ก็คือหมายถึงกลุ่มโรคที่ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ
อ๋อ
ที่ได้มา เอ่อ คือไม่ได้เป็นแต่กำเนิด เพราะว่าจะมีโรคของเด็กบางโรคที่มีความบกพร่องแต่กำเนิดนะคะอันนี้หมายถึงว่าเรามีภูมิบกพร่องจากตัวเชื้อ
อืม อืมค่ะ
HIV นั่นแหละที่ได้มาภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นคือ
ค่ะ
เวลาเราพูดเนี่ยก็คือเราจะพูดว่าโรคเอดส์ เราพูดไวรัสคือไวรัส
อืม
HIV นะคะ บางคนมาพูดไวรัสเอดส์อะไรเงี้ยไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
HIV คือไวรัส เอดส์คือกลุ่มอาการคือโรคนะคะ นี่ต้องแยกว่าเราเรียกให้ถูก
อืม ค่ะก็เหมือนกับเวลาเราพูดถึงโรคไข้หวัดนกก็จะมีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
เอช ไฟว์ เอ็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์เป็นตัวชื่อไวรัส
ก็เป็นชื่อย่อยๆค่ะชื่อย่อยๆ ใช่ใช่
ที่เป็นตัวที่มาของโรคนี้
ค่ะ
นะคะ HIV แต่ทีนี้เนี่ยเราจะเคยได้ยินอาจารย์พูดถึงนะคะว่าถ้าเป็นติดเชื้อหรือว่ารับเชื้อ เอชไอ
ค่ะ
วี เข้ามา
ค่ะ
ยังไม่ถือว่าเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์
ค่ะ นี่ก็มาอีดูนิยามต่อเนื่องมานะคะคือจริงๆถามว่าผู้ติดเชื้อ
อืม
HIV ทุกรายไม่ใช่ผู้ป่วยโรคเอดส์
อ่าอันนี้ต้องขีดเส้นใต้เลยนะคะอาจารย์ไฮไลท์หนาๆเลยค่ะคุณผู้ชม
อ่า ใช่ เพราะว่า โรคเอดส์นี่เป็นคำที่ดูอ่อนไหวนะคะคือไม่มีใครอ่ยากเป็นโรคเอดส์นะคะ
ใช
เป็นโรคเอดส์ก็ทุกคนไม่ค่อยอยากจะเป็นนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าทุกคนคือสมมติว่าเป็นโรคนี้คือติดเชื้อ
ค่ะ
HIV แต่ถามว่ากลุ่มไหนบ้างที่เราจะบอกเขาว่าคนเนี้ยคุณเป็นโรคเอดส์แล้วนะคะ หลักๆก็จะมีอยู่สองนิยามหรือสองความหมายนะคะอันดับแรกคือเราต้องเจาะดูภูมิต้านทานหรือระดับเม็ดเลือดขาวที่เรียกว่า
อืมค่ะ
ซี ดี สี่ หรือ ซี ดี โฟร์ นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเม็ดเลือดขาวที่เอาไว้ต่อสู้กับเชื้อโรค
ค่ะ
ถ้ามีต่ำจนถึงเกณฑ์เราจะเอาตัวเลข สองร้อย คนปกติมี ห้าร้อย
อืม
ตัวขึ้นไปถึง พันตัวนะคะ
ค่ะ
บางคนสูงถึง พัน กว่าตัวเลยนะคะ
โอ้
นั้นถ้าเกณฑ์นี้ลงมาถึงน้อยกว่า สองร้อย เราจะบอกว่าโอเคคุณอะอยู่ในระยะที่เป็นโรคเอดส์แล้ว หรือในระยะเอดส์นะคะอันนี้คือนิยามแรกหรือความหมายแรกนะคะ
อืม ค่ะ
นิยามที่สองที่เราจะบอกว่าคุณเป็นโรคเอดส์แล้วก็คือมีโรคบางอย่างที่บ่งชี้ว่าคุณมีภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ หลักๆก็จะเป็นพวกโรคติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆนะคะ
อืม
ที่เรารู้จักกันเช่นวัณโรค
ค่ะ วัณโรคอืม
นะคะ เชื้อราขึ้นสมองนะคะเอ่อ
อ๋อค่ะ
เชื้อราในปอด
ค่ะ
เป็นต้น แล้วก็มีมะเร็งบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเขามีภูมิต้านทานต่ำแล้ว เช่นมะเร็งปากมดลูกนะคะ แล้วก็รวมถึงมะเร็งผิวหนังบางอย่างนะคะแล้วก็มะเร็งทางต่อมน้ำเหลืองนะคะ
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้ามีโรคบางอย่างเหล่านี้ก็จะบอกว่าคุณเป็นโรคเอดส์แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ติดเชื้อเช่นที่อาจจะเพิ่งติดเชื้อมาใหม่ๆ
อืม
ร่างกายดูดี ภูมิต้านทานยังไม่ต่ำ เราก็ยังไม่เรียกเขาเป็นโรคเอดส์
อืมนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเอ่อแล้วผู้ที่เป็นติดเชื้อ
นะคะ
HIV แล้วคือ
ค่ะ
ตัวเลขก็คืออาจจะไม่ต่ำกว่า สองร้อย สำหรับตัวเม็ดเลือดขาวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าติดเชื้อมาใหม่ๆหรือว่าเพิ่งวินิจฉัยได้เนี่ยอาจจะมีค่าเม็ดเลือดขาวหรือ
อืม
ซี ดี โฟร์ หรือ ซี ดี สี่ อันนี้อาจจะ เจ็ดแปดร้อย ตัวนะเขาก็ยังมีภูมิต้านทานที่ดีอยู่
อืมนะคะ
นะคะแต่ถ้าเราไม่รักษาปล่อยไปก็มันก็จะตรงไปเรื่อยๆ
โอ้นะคะจริงๆ
นะคะ
เอ่อ ตัวโรคนะคะ ตั้งแต่ติดเชื้อมานะคะ
ค่ะ
จนดำเนินไปสู่กลุ่มโรค
ค่ะ
กลุ่มอาการ เอ่อโรคเอดส์นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
มีระยะเวลายังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะก็เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าเราติดโรคเอดส์หรือเอ้ยติดโรคเอดส์หรือติดเชื้อ HIV มาได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นคือหลักๆทางหลักๆของเราก็จะมีอยู่ประมาณสามทางนะคะ
HIV ค่ะ อืม
อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ การติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นทางเพศสัมพันธ์นี่สัมพันธ์ทางไหนนะคะก็คือ
ค่ะ อืม
แต่ก่อนเราจะคิดว่าก็คือชายหญิง นะคะเป็นหลักแต่ว่าปัจจุบันที่มาแรงก็คือกลุ่มชายชาย
อืม ก็คือกลุ่มรักเพศเดียวกัน
รักเพศเดียวกันนะคะหรือว่ารักร่วมเพศนะคะแล้วก็ทางที่สองก็คือทางเลือดเช่นอาจจะได้รับเลือดนะคะที่มีเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
HIV อยู่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางที่สามก็คือเรื่องของการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกก็คือในกรณีที่แม่เป็นแต่แม่ไม่ได้รับการรักษาก็ถ่ายทอดเชื้อมาสู่ลูกได้นะคะอันนี้ก็เป็นสามทางหลักๆนะคะแต่ถามว่ามีทางอื่นอีกไหมจริงๆก็เจอได้น้อยนะคะเช่น
ค่ะ อืม อืม
เช่นอย่างบุคลากรทางการแพทย์อย่างเงี้ยนะแพทย์พยาบาลโดนเข็มตำ
อืม
เช่นอาจจะโดนเข็มจาก ที่อาจจะเพิ่งฉีดยาหรือเจาะเลือดคนไข้ติดเชื้อ HIV ก็มีเข็มตำอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะคะอื่นๆที่เจอได้ประปรายเช่นการสัก
ค่ะ อืมโอ้โฮ
นะคะการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนะในผู้ติดยาเสพติดอันนี้ก็เจอได้นะคะ
ค่ะ ยาเสพติดอืมนะคะ ส่วนปลีกย่อยอื่นๆเนี่ยนะคะ เราก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะถามอาจารย์เพิ่มบางคนก็จะสงสัยการเข้าห้องน้ำการใช้เสื้อผ้าการทำงานชิดกันใกล้กันจะเป็นอันติดต่อกันหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อกี้เห็นทีมงานขึ้นตัวของระยะอ่า
ระยะอ่างั้นเราก็มาคุยกันต่อเรื่องของระยะเลยนะคะมาหลังจากทางเมื่อกี้ที่เราคุยกันแล้วว่ามาทางไหนได้บ้างนะคะก็มาสู่ว่าระยะการติดต่อนะคะเพราะนั้นคือจริงๆถ้าเผื่อว่าถ้าจะแบ่งจริงบางคนอาจจะแบ่งสามแต่ว่าหมอขอแบ่งเป็นสี่ระยะแล้วกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ระยะแรกก็คือเราเรียกว่าระยะติดเชื้อเฉียบพลัน นะคะก็คือจะไม่ง่ายก็คือครึ่งหนึ่งจะไม่มีอาการแต่ครึ่งหนึ่งก็คือมีอาการง่ายๆเหมือนไข้หวัด
ค่ะ อื ม ค่ะ
นะคะก็คือไข้ไอเจ็บคอต่อมน้ำเหลืองโตมีผื่นขึ้นนะคะเพราะนั้นก็คือ จะเห็นว่าอาการเหมือนไข้หวัดมากนะคะซึ่งบางทีถ้าเราไม่คิดว่าเราเป็นไปหาคุณหมอไม่บอกว่าเรามีความเสี่ยงเช่นมีเพศสัมพันธ์ไม่ป้องกันเนี่ยนะคะคุณหมอก็อาจจะคิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดากลับบ้านไปนะคะแจกยงแจกยาไข้หวัดไป
อืม อืม คือค่ะ
นะคะ
เพราะว่าบางทีคุณหมอเขาก็ดูคืออธิบายคนไข้อธิบายตามอาการ คุณหมอก็จะต้องเอ่อวินิจฉัยตามอาการ แต่ถ้าเกิดไม่ได้บอกความเสี่ยงมา
ใช่ ใช่
ก็จะไม่รู้ว่าคุณอาจจะมี
ใช่เพราะมันก็จะเหมือนไข้หวัดเลยนะคะอันนี้คือเราเรียกว่าระยะที่หนึ่งนะคะ
HIV แล้วนะอืม ค่ะ ค่ะ
ระยะที่หนึ่งถามว่า รักษายังไงนะคะจริงๆแล้วส่วนหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้รักษาอะไรนะคะก็คือมันก็จะหายเองคือเหมือนไวรัสเวลาเราเป็นหวัดถูกไหมคะเราเรานอนพักเรากินพาราเซตามอลลดไข้
อ๋อ
บางที เอ่อ ระยะเนี้ยมันก็จะดีขึ้นเองได้
อ๋อ สามารถที่จะกำจัดเอาเจ้าไวรัสออกจากร่างกายเราได้ด้วยเหรอคะอาจารย์
ใช่ ไวรัสยังอยู่แต่ว่ามันลดน้อยลงจนกระทั่งอาการเราดีขึ้น
อ๋อ
เพราะนั้น
คือถ้าเราพักผ่อนเยอะๆดีๆเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยก็คือที่เราดีขึ้นเพราะว่าจะมีเม็ดเลือดขาวไอ้ตัว ซี ดี โฟร์ นี่แหละค่ะซี ดี สี่ มันก็จะต่อสู้กับไวรัสเนี่ย
อืม
แล้วก็ทำให้ไวรัสลดลงถึงจุดๆหนึ่งเราก็จะดีขึ้นนะคะ แต่ว่าไวรัสไม่ได้หายไปจากร่างกายนะคะ
อืม
บางคนคิดว่าเอ๊ะ
อ๋อ
มันหายไปเลยไหมเกลี้ยงไปเลยไหมไม่นะคะ
ค่ะ
นั้นคนไข้ส่วนหนึ่งก็จะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นแล้ว
อืม
เพราะว่าอ่านเหมือนเป็นหวัดหรือเปล่าหายเองนะคะประมาณนี้
อืม
หรือบางคนอย่างที่บอกคืออีกครึ่งหนึ่งไม่มีอาการ
ค่ะ
นะคะ พอไม่มีอาการปุ๊บก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นนะคะ อันนี้คือระยะที่หนึ่งนะคะ
อืม
หลังจากนั้นจะเข้าสู่ระยะที่สองที่เราเรียกว่าเป็นระยะที่ไม่มีอาการ ก็คือ
ค่ะ
หลังจากผ่านช่วงแรกไปแล้วก็จะสบายดีนะคะ บางทีเดินไปเดินมาในท้องถนนเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอันนี้ติดเชื้อ
อืม
HIV หรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นระยะที่ไม่มีอาการ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เจาะเลือดหรือตรวจหาโรคเอดส์หรือตรวจหาการติดเชื้อ HIV ก็จะไม่รู้เลยว่าเข้าระยะนี้แล้วนะคะ
อืม
งั้นคนไข้จะมาโรงพยาบาลอีกทีคือระยะที่สามก็คือเริ่มป่วย
อืม
เป็นระยะที่ไอตัวเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ หรือ ซี ดี สี่ เนี่ยลดลงเช่นใกล้ๆสองร้อยนะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มมีน้ำหนักลดนะคะ
ค่ะ
มีฝ้าขาวในปากนะคะ มีตุ่มขึ้นตามตัวนะคะ มีท้องเสียเรื้อรัง
โอ้
นะคะ แล้วก็หรือมีไข้เรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอาการที่คนไข้รู้ตัวเองเหมือนเริ่มป่วยถึงค่อยมานะคะ
อืม
อันนี้ก็จะเข้าระยะท้ายๆแล้ว
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็สุดท้ายคือถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยก็จะเรียกว่าระยะสุดท้ายคือระยะเอดส์นะคะ ที่
ค่ะ
มีจำนวนเม็ดเลือดขาว ซี ดี โฟร์ น้อยกว่า สองร้อยรวมถึงมีโรคติดเชื้อฉวยโอกาส
สองร้อย
เช่นคนไข้มาถึงก็คือตอนที่รู้เนี่ยก็คือเต็มเป็นวัณโรคแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างไข้ที่เป็นวัณโรคปุ๊บก็จะต้องโดนขอเจาะตรวจ HIV ทุกรายนะคะ ก็คือมารู้ว่าตัวเองตอนตอนเป็นระยะที่สี่ละ
อืม
หรือมาด้วยเชื้อราขึ้นสมอง คุณหมอก็เลยขอเจาะนะคะ อันนี้ก็รู้แล้วว่าตัวเองเป็นก็เป็นระยะ
ค่ะ อืม
ท้ายแล้ว อันนี้คือเป็นระยะประมาณสี่ระยะที่ที่หลังจากที่ได้รับเชื้อจนกระทั่งระยะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะตรวจเลือดนะคะเพื่อหาเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เรารู้ว่า เอ๊ะ ฉันเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงนะ
ค่ะ
นะคะ อาจจะไปมีเพศสัมพันธ์ อาจจะไปมีพฤติกรรมเสี่ยงการสักการนู่นการนี่มา เราจะ อ่า ตรวจเลือดได้ตั้งแต่เราติดเชื้อในระยะกี่เดือนกี่วันคะอาจารย์
ค่ะก็คืออ่าปกติต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาเราตรวจหาการติดเชื้อ HIV เนี่ยเราจะตรวจดูภูมิต้านทาน คือเราไม่ได้หาเชื้อโดยตรงนะคะ
อืม อ๋อค่ะ
นั้นถามว่าหลักการทั่วไปของการตรวจหาภูมิต้านทานเนี่ย
อืมอืม
คือหลังจากรับเชื้อมาแล้วเนี่ยร่างกายต้องใช้เวลาในการสร้างนะเพราะฉะนั้นรับวันนี้ปุ๊บเช่นมีเพศสัมพันธ์วันนี้ตรวจวันนี้เลยดีไหม
ค่ะ อา
รู้ไหมไม่รู้ค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เชื้อรับเข้าไปปุ๊บนะคะร่างเชื้อเข้าไปในร่างกายร่างกายต้องทำความรู้จักเชื้อนะคะพอรู้จักเชื้อเสร็จร่างกายค่อยสร้างภูมินะพอสร้างภูมิเสร็จเราถึงจะค่อยตรวจจากเลือดได้เพราะนั้นมันใช้เวลาประมาณ
ค่ะ อืม
สองถึงสาม อาทิตย์อย่างน้อย
สองถึงสามอาทิตย์
นะคะ
ก็เกือบเดือน
แต่ว่า
อืม
ใช่ค่ะแต่ด้วยเรื่องของเอ่อเอ่อการตรวจที่ทันสมัยณตอนนี้นะคะถามว่าถ้าอยากตรวจเร็วที่สุดรู้ได้กี่วันนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นเครื่องมือตรวจที่ตรวจตามโรงพยาบาลทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นการวิจัยนะคะเร็วสุดตอนนี้ก็คือเต็มที่คือสองอาทิตย์ นะคะซึ่งเขาจะบวกการวัดเรื่องของตัวเชื้อไปด้วยนะคะบวกกับการวัดภูมิต้านทานนะคะเพราะฉะนั้นเร็วสุดตอนนี้สองอาทิตย์ถามว่าเร็วกว่านี้มีไหม
อืม อืม ค่ะ อืม
เช่นอยากรู้นะคะเร็วสุดตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณสักสิบวันนะคะซึ่ง
ค่ะ
อยู่ในระดับที่เป็นการวิจัยนะคะซึ่งจะเป็นการวัดตัวเชื้อ
อืม
เลยอย่างที่บอกก็คือถ้าเราวัดภูมิเนี่ยมันยังไม่ขึ้นดีนะคะคือวัดตัวเชื้อเพราะฉะนั้นตอบว่าเร็วสุดคือสิบวันทำได้บางที่เป็นการวิจัยนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าตรวจตามโรงพยาบาลทั่วไปใหญ่ๆ
ค่ะ
ก็ประมาณสองอาทิตย์ ถึงสามอาทิตย์ นะคะอันนี้ก็คือคือการตรวจเลือดที่เราจะตรวจได้ว่าเราเป็น
อืม นะคะ
HIV หรือเปล่า
ค่ะแต่ถ้าจะเอาชัวร์นะคะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
คือเดินไปในโรงพยาบาลที่ทั่วไปอาจจะยังไม่ได้มีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย
ก็สามถึงสี่ อาทิตย์
ประมาณ สามถึงสี่อาทิตย์นะคะ
ใช่หลังจากจุดที่รับเชื้อนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าบางทีโรงพยาบาลไม่ได้ใหญ่มากอาจจะเป็น
อืม อืม
เครื่องมือที่ไม่ได้ทันสมัยมากนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะนิ่งนอนใจเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราเสี่ยงจริงตรวจครั้งแรกไม่เจอนะคะอีกสองที่เราตรวจซ้ำ
ค่ะ ค่ะ อื
นะคะก็จะได้พ้นระยะที่เราคิดว่าเอ๊ะ
ม
การตรวจมันไม่ดีพอหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งเดือนเนี่ยส่วนใหญ่การตรวจเนี่ยน่าจะบวกแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้า
อืมอืม อืม
เราไม่แน่ใจเรามีความเสี่ยงครั้งแรกเป็นลบก็ขอแนะนำว่าอีกสองอาทิตย์ตรวจซ้ำ
อืมอีกสองอาทิตย์นะคะ
นะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวบางคนพลาดโอกาสไปนึกว่าไม่เป็นอ้าวไปกลายเป็นอีกทีนึงเป็นปีแล้วไม่ได้ตรวจ
ใช่ อืม เป็นผู้แพร่เชื้อไปอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ สี่ ระยะที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะคะ ระยะที่ให้ผลการรักษาได้ดี ยังไม่ถึง
ค่ะ
อ่า เข้าสู่ช่วงระยะที่สี่ ที่เข้าสู่ตัวโรคเอดส์เนี่ยนะคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีการวิจัยออกมาแล้วนะคะว่ารักษาเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น
อ๋อ
นะคะเช่นรู้ปุ๊บรักษาปั๊บ
สมมติว่าเป็นระยะที่หนึ่ง อันนี้ยิ่งดีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ก็ตอนนี้คือข้อมูลออกมาแล้วว่ารักษาได้เลย นะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากเป็นประโยชน์จากตัวคนไข้เองแล้วเนี่ยเขาจะมีประโยชน์ในการที่ลดการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นนะคะเพราะว่าเรารักษาตัวเองแล้วพอตัวเองในเชื้อไวรัสในตัวเองลดลงเขาก็จะไม่แพร่ไปสู่คนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นจากข้อมูลตอนนี้กับคำแนะนำทั่วโลกที่มีรวมถึงองค์การอนามัยโลกเนี่ย
อืม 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 ค่ะ อืม ค่ะ
รักษาทุกราย
อืม
นะคะ
นะคะ
เจอเมื่อไหร่รักษาเลยไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอแล้ว
ใช่
แล้ว เอ่อ เมื่อกี้ลืมถามอาจารย์ไปนิดนึงค่ะว่า เอ่อ ตั้งแต่รับเชื้อมาจนถึงถ้าหากว่าไม่มีการรักษาอะไรเลยมาจนถึงระยะที่หนึ่งที่บอกว่าอาจจะมีอาการหวัดต่อมน้ำเหลืองโต
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นหวัดเป็นไข้ทั่วไปเนี่ยอันนี้ระยะรับโรคมาจนถึงเกิดอาการนี้มันจะสักนานแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ค่ะ ถึงระยะที่หนึ่งใช่ไหมคะก็เฉลี่ยประมาณ
ค่ะระยะที่หนึ่ง
สองถึงสี่ เต็มที่ไม่เกินหกสัปดาห์
อ
มันถ้าเราสงสัยืว่าไปเที่ยวมาเดือนที่แล้ว
ม อืม
เอ๊ะเริ่มมีเหมือนต่อมน้ำเหลืองเหมือนเป็นหวัดอันนี้ก็ลองแจ้งคุณหมอดูว่าเออผมติดเชื้อ
อืม
HIV มาได้ไหมเนี่ยมีความเสี่ยงประมาณเดือนนึงพอดีเลยที่จะได้รับโรคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเสี่ยงก็บอกแพทย์เพราะว่าบางทีแพทย์อาจจะเอ๊ะลืมซักหรือว่ายังเกรงใจใช่ไหมอยู่ดีบางทีเราไปหาคุณหมอในเรื่องหวัดถ้าคุณหมอซัก
ค่ะ
เอาคุณมีเพศสัมพันธ์มาไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีคุณหมอก็อาจจะไม่กล้าที่จะซักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรามีความเสี่ยงก็ก็บอกเลยว่าภายในช่วง
อืม ก็ไม่กล้าที่จะถามอืม ค่ะ
สองถึงสี่ อาทิตย์เนี่ยเต็มที่ไม่เกินหกอาทิตย์เนี่ยเนี่ยมีความเสี่ยงที่ไม่ได้ป้องกันนะคะมันก็จะเป็นข้อมูลให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยเราได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น โอ้ ถ้าอย่างงี้เราจะสังเกตอาการตัวเองได้ไหมคะอาจารย์คะว่า เออ คือแรกเริ่มเลยคือต้องรู้ตัวเองมีความเสี่ยงใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เสี่ยงก็คงปิดประตูจากโรคนี้ไป
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีความเสี่ยงปุ๊บก็อาจจะลองดูซิว่า
นะคะ
สี่ถึงหก สัปดาห์ มีอาการไข้
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะคะ เอ่อ แต่ว่าอย่าปล่อยให้มันไปถึง ถึง ถึงช่วงที่บอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนมีเอ่อเม็ดเลือดขาวที่ต่ำ
ใช่ โรคติดเชื้อฉวยโอกาสค่ะ
ลงไปนะคะ อ่ะ ก็เป็นการทำความเข้าใจนะคะกับตัวโรค เอ่อ HIV เอ่อ ตัวไวรัส HIV แล้วก็ตัวโรคเอดส์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
เวลาที่เราจะใช้คำพูดกับ กับคนที่เขามี เอ่อ เชื้อกับคนที่มีโรคเนี่ยให้เกียรติเขานิดนึง
ค่ะ
เพราะบางทีใครใครใครก็ไม่อยากเป็นโรคเอดส์นะคะ
ไม่อยากเป็นโรคเอดส์นะคะ
อ่ะ เอาละค่ะ มาที่ข่าวต่อไปของเรากันบ้าง อ่า แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะ ฟังข่าวแรกของเราไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว อยากจะคุยต่อ เพราะว่ามีหลายท่านทีเดียวนะคะ ที่ไม่กล้าจะไปปรึกษาเรื่องนี้ที่ไหนนะ เดี๋ยวช่วงลัดคิวหมอ
ค่ะถามได้
อาจารย์โสอยู่กับเราต่อมาถามได้นะคุณผู้ชมค่ะว่าอุ๊ยมีความเสี่ยงจะกินยาจะไปที่ไหนดีที่จะเป็นความลับนะคะ ที่เดี๋ยวนี้เขามีการตรวจเป็นความลับเนี่ยก็ลับๆเลยจริงๆนี่ก็มีเหมือนกันนะคะแต่ที่ไหนเดี๋ยวช่วงรัดคิวหมอโทรมาถามได้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ มาที่ข่าวสองของเรากันต่อนะคะ เป็นภาพบรรยากาศควันหลงค่ะของงานคอนเสิร์ตนะคะ ที่คุณผู้ชมได้อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ กับคอนเสิร์ตคุณหมอวราค่ะ ห้าสิบเอ็ด ปีงานเพลงหมอวรานะคะ คอนเสิร์ตอิ่มบุญอิ่มใจที่นำรายได้ไปสมทบทุนสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์นะคะ ซึ่งงานนี้แน่นอนค่ะว่ามีทั้งศิลปินนักร้องรับเชิญมากมายนะคะ ที่มาร่วมถ่ายทอดผลงานเพลงของคุณหมอวราค่ะ ใครที่พลาดไปไม่เป็นไรวันนี้นะคะ รายการพบหมอรามาของเรานำเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ในความร่วมมือกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล จัดคอนเสิร์ต ห้าสิบเอ็ด ปีเพลงหมอวรา คอนเสิร์ตอิ่มบุญอิ่มใจ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมมหิดลสิทธาคาร มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตศาลายา โดยรายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งหมด มอบสนับสนุนการก่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์วราวุฒิสุมาวงศ์หรือที่หลายคนรู้จักกันในนาม หมอวราวรเวช นับได้ว่าเป็นบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และวงการเพลงของไทย ในวงการแพทย์ ท่านเป็นแพทย์สูติศาสตร์นรีเวชวิทยา ที่ทำการรักษาดูแลคนไข้เป็นอย่างดี และเป็นครูแพทย์ของเหล่านักศึกษาแพทย์ ในวงการเพลงของไทย นับได้ว่าหมอวราวรเวชเป็นครูเพลงคนสำคัญของประเทศไทย ประพันธ์บทเพลงที่คุ้นชื่อ ได้แก่ เพลงรักต้องห้าม รวมทั้งเพลงไทยอมตะจำนวนมาก ในโอกาสครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีในวงการเพลงไทยของหมอวราวรเวชหรือศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณ นายแพทย์วราวุฒิสุมาวงศ์ได้จัดการแสดงคอนเสิร์ต ห้าสิบเอ็ด ปีงานเพลงหมอวราขึ้น เพื่อมุ่งหวังเชิดชูวงการเพลงไทย โดยมีศิลปินนักร้องหลายท่านได้มาร่วมขับร้องบทเพลงที่ท่านได้ประพันธ์ไว้ นักร้องรับเชิญที่มาร่วมถ่ายทอดงานเพลงของหมอวรา อาทิ รังสียาบรรณกร ดาวใจไพจิตรแพทย์หญิงพันธิวาสินรัชดานันท์ ฉันทนากิติยพันธ์ โฉมฉายอรุณฉาน อุมาพรบัวพึ่ง จิตติมาเจือใจ ทิพวรรณปิ่นพิบาล เชี่ยวชาญกิจสมบัติไทย สอนวณีโพธิเทศ สุดาชื่นบาน รวมด้วยนักศึกษาวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล และวงดุริยางค์ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย
งานเพลงหมอวรา ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นคอนเสิร์ตอิ่มบุญอิ่มใจ ในโอกาสที่อาจารย์หมอวรา ซึ่งเป็นทั้งครูเพลงและครูแพทย์ ได้แต่งเพลงจำนวนมาก ได้รางวัลมากมายมาตลอด ห้าสิบเอ็ด ปี คอนเสิร์ตอันนี้เป็นคอนเสิร์ตการกุศล ซึ่งการ จำหน่ายบัตรรวมทั้งผู้บริจาคทั้งหมดเนี่ยเป็นการสมทบทุนเพื่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ ก็มีผู้เข้าชมจำนวนมากมายเกือบเต็มห้องประชุมขนาด สองพัน ที่นั่ง เราก็จะเห็นว่าคนที่มาเนี่ยล้วนแต่เป็นแฟนเพลงเก่าของท่านอาจารย์หมอวรา แล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมว่าศิษย์เก่า คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจำนวนมากได้เข้ามาร่วมในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานครั้งนี้ งานครั้งนี้เนี่ยสำเร็จได้ด้วยศรัทธาของท่านที่เป็นมิตรรักแฟนเพลงของอาจารย์หมอวราตั้งแต่อดีตเป็นต้นมา เราก็คงจะได้เงินจำนวนมากที่จะมาช่วยกันสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ครับ
ในการนี้ได้มีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนแก่มูลนิธิรามาธิบดี เพื่อโครงการก่อสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ ได้แก่คุณโพธิพงษ์และคุณยุพาล่ำซำมอบเงินสนับสนุนจำนวนหนึ่งล้านบาทตัวแทนคณะศิษย์เก่าแพทย์รามารุ่นที่สิบสองมอบเงินสนับสนุนจำนวน สามล้านห้าแสนบาท และคุณสอนเพชรสอนทองนักร้องชื่อดังมอบเงินสนับสนุนจำนวน สี่หมื่น บาท การแสดงคอนเสิร์ต ห้าสิบเอ็ด ปีเพลงหมอวราคอนเสิร์ตอิ่มบุญอิ่มใจเต็มไปด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นผู้ที่มาร่วมชมงานมีทั้งคนที่มาในฐานะศิษย์เก่าของศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์วราวุฒิสุมาวงศ์ และผู้ที่มาในฐานะของแฟนเพลงทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ของหมอวราวรเวชสำหรับผู้ที่พลาดงานการแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้สามารถติดตามกิจกรรมครั้งต่อไปได้โดยทาง Rama Channel และคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจะแจ้งให้ทราบต่อไป
โอ้โห ต้องบอกว่ามีความสุขอิ่มบุญอิ่มใจจริงๆ น่าอิจฉามากๆนะคะสำหรับแขกที่ได้ไปร่วมฟังคอนเสิร์ตในครั้งนี้ พอดีเกมติดงานค่ะอาจารย์ก็เลยไม่ได้
ติดเหมือนกันไม่ได้ไปค่ะ
น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร อย่างที่เมื่อสักครู่นะคะ ทีมงานเราบอกเอาไว้ว่าเราจะเก็บรวบรวมภาพคอนเสิร์ตนี้มาออกอากาศอีกครั้งหนึ่งผ่านทาง Rama Channel ของเรา จะมีเมื่อไหร่อย่างไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ทราบกันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ ลุยกันต่อค่ะกับเรื่องราวของสุขภาพนะคะอันนี้เป็นเรื่องของโรคสะเก็ดเงินแต่ตัวโรคเนี่ยเราคุยกันหลายรอบแล้วเนาะ ใน Big Story ช่วงหน้านะคะ เราไปดูเรื่องของนวัตกรรมการรักษาโรคสะเก็ดเงินในปัจจุบันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ แต่ว่าปิดท้ายช่วงนี้ค่ะ ด้วย Rama Update รอบวันกันก่อนค่ะ
สตรีที่ได้รับการเปิดเผยชื่อว่าห่วง วัย สี่สิบห้า ปี ให้กำเนิดทารกเพศหญิงสุขภาพแข็งแรง จากตัวอ่อนแช่แข็งไว้ที่โรงพยาบาลสูติศาสตร์และนรีเวชวิทยา มหาวิทยาลัยฟูตัน ในนครเซี่ยงไฮ้ นานถึง สิบแปด ปี ทำลายสถิติอายุตัวอ่อน ซึ่งหมายถึงช่วงเวลาตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงลืมตาดูโลกในประเทศจีน นับว่าเป็นทารกต้านจุดเยือกแข็งได้นานที่สุดเท่าที่เคยมีมา แพทย์ที่โรงพยาบาลกล่าวว่า ปัจจุบันอัตราความสำเร็จในการฝังตัวอ่อนของโรงพยาบาล เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากที่เคยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สิบแปด ปีก่อน ปัญหายาเสพติดในเด็กและเยาวชนไทยในปัจจุบันมีสถานการณ์น่าเป็นห่วง เนื่องจากการเริ่มใช้ยาเสพติดในอายุน้อยลง อยู่ในช่วงอายุระหว่าง สิบสองถึงยี่สิบสี่ ปี และมีแนวโน้มพฤติกรรมการใช้ยาเสพติดมากกว่าหนึ่งชนิด ร่วมกันมากขึ้น มีการนำสารต่างๆที่หาได้ง่ายมาผสมกัน เพื่อให้ออกฤทธิ์เหมือนสารเสพติด โดยมองว่าไม่เป็นอันตราย ซึ่งในความเป็นจริง สารผสมดังกล่าวมีฤทธิ์เสพติดทั้งสิ้น